นะครับวันนี้ลุงชาติมีดีมาอวดนะครับเราอยู่กันที่สวนนันทวุฒิฟาร์มนะครับวันนี้ผลผลิตเรื่องของมันเบอรี่นะครับมันเบอรี่นะครับก็ ออกผลผลิตแล้วนะครับ มันเบอรี่ของสวนนันทวุฒิฟาร์มนะครับเราจะพาไปทำแยมนะครับแล้วก็พาไปทำไวน์นะครับก็นะครับมาดูนะครับเข้ามาเลยครับผม นะครับเดี๋ยวเราจะเลือกเก็บนะครับลูกมันเบอรี่นะครับที่ว่าแดงๆเลยนะครับนี่นะครับนะครับแล้วก็จะผสมกันไปนะครับกับระหว่างสีแดงกับสีดำนะครับ เพื่อจะให้มีรสชาติความเปรี้ยวหวานนะครับในการหมักไวน์หรือทำแยมเนี่ยมันจะได้อร่อยนะครับแต่ว่าถ้าเราเก็บลูกสีดำเลยนะครับมันเบอรี่มันก็จะ ไม่อร่อยนะครับนะครับ อันนี้จะเป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับที่เราลงไว้นะครับจำนวนยี่สิบต้นนะครับยี่สิบต้นเนี่ยก็เก็บผลผลิตได้ ขนาดนี้เลยนะครับนี่ยังไม่หมดนะครับนี่แค่เป็นส่วนหนึ่งนะเท่านั้นนะครับ นะครับ เพราะนั้นสวนนันทวุฒินะครับก็จะมีหลายส่วนแล้วนะครับที่เริ่มให้ผลผลิตแล้วนะครับเริ่มให้ผลผลิตแล้วอันนี้เราถ้าเราไปทำน้ำเนี่ยก็จะได้ผลผลิตค่อนข้างจะเยอะนะครับได้หลายขวดเลยเราก็สามารถจะสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าทางการเกษตรเราเนี่ยได้ค่อนข้างจะเยอะนะครับได้หลายบาทเลยนะครับ นะครับก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับนะครับผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ของเรานะครับจากสวนนันทวุฒิฟาร์มนะครับมันเบอรี่นะครับก็วันนี้ ติดตามลุงชาติได้นะครับที่เพจนะครับแล้วก็ติดตามกดแชร์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำงานนะครับตามวิถีชุมชนนะครับวันนี้ก็สวัสดีครับ